สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านข้าวมันไก่คุณย่า by ตำมั่ว สาขาลำลูกกา แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านข้าวมันไก่สไตล์ไทยๆน้องใหม่แห่งย่านลำลูกกา ที่กำลังสร้างความฮือฮาครับ ด้วยสูตรความอร่อยเฉพาะที่สืบทอดจากรุ่นคุณแม่ ซึ่งเป็นสูตรที่เกิดจากการบ่มเพาะประสบการณ์อันยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกข้าวที่นำมาหุง การเลือกเนื้อไก่ และน้ำซุปสีทองที่เกิดจากการเคี่ยวโครงไก่นานนับ4 ชั่วโมง และน้ำจิ้มรสชาติจัดจ้านที่คัดสรรเฉพาะผักปลอดสารพิษครับ จนทำให้ข้าวมันไก่คุณย่า by ตำมั่ว กลายเป็นเมนูโปรดจานด่วนของผู้ลิ้มลองไปซะแล้วล่ะครับ และในการกลับมาตอกย้ำความอร่อยเลิศที่ไม่เหมือนใคร ก็อาจทำให้คุณเซอร์ไพรส์กับเคล็ดลับเล็กๆ เกี่ยวกับไก่ที่ข้าวมันไก่คุณย่าให้ความพิถีพิถันครับ แต่จะเป็นอย่างไรอร่อยเลิศขนาดไหนแฟนๆรายการตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพี่พันธ์ไปพิสูจน์กันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับผู้จัดการร้านค่ะ คุณเกตสิริสิริมาศคุณหน่อยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมนูที่นี่ข้าวมันไก่ของคุณย่ามันดียังไงเหรอ
ข้าวมันที่เราหุงนะคะ หุงจากข้าวหอมมะลิ 100% ผสมกับข้าวเสาไห้นะคะ ถ้าใช้หอมมะลิอย่างเดียวมันจะทำให้นิ่มเกิน
เมนูที่หนึ่งเมื่อมาถึงต้องสั่งเลยคืออะไรจ๊ะ
ข้าวมันไก่ต้มนะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาจะสั่งซื้อกันเป็นประจำ จะใช้ช่วงของสะโพกไก่ รสชาติดีแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ
ค่ะข้าวมันไก่ทอดล่ะ
ข้าวมันไก่ทอดนะจะใช้ช่วงอกไก่ เราจะหมักไก่ไว้ประมาณ 10 นาที แล้วหลังจากนั้นเอาไก่มาชุบกับไข่ แล้วก็เกล็ดขนมปัง
ค่ะ
แล้วก็ลงทอดในน้ำมันร้อนๆค่ะ
จิ้มน้ำจิ้มอะไรจ๊ะ
น้ำจิ้ม3รส
อีกหนึ่งข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวน้ำตกไก่แซ่บ น้ำจิ้มใช้พริกแบบคั่วเอง มันก็จะได้ความหอมจากข้าวคั่ว
เซตมีอะไรบ้างจ๊ะ
มีข้าวมันนะคะ ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ไก่ต้มจานใหญ่ๆเลยนะคะ มีสลัดด้วยนะคะ
คุณย่าเนี่ยได้สูตรมาเด็ดๆทั้งนั้นหรีดขอการันตีความอร่อยทุกๆเมนูที่ข้าวมันไก่คุณย่าบายตำมั่วสาขาลำลูกกาคลอง4อร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านข้าวมันไก่คุณย่า by ตำมั่ว สาขาลำลูกกาคลอง 4 ตั้งอยู่ที่ถนนลำลูกกาคลอง 4 ติดโชว์รูมฮอนด้าคลอง 4 ภายในนิสสันยูคาเยื้องบิ๊กซีคลอง 4 ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูกวางตุ้งน้ำมันหอยกับร้านข้าวมันไก่คุณย่าบายตำมั่วสาขาลำลูกกาคลอง4 อันดับแรกลวกกวางตุ้งในน้ำร้อนเดือดจัดๆใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนำกวางตุ้งขึ้นคีบเลยแช่น้ำแข็งทันทีค่ะแล้วจัดเรียงใส่จานตอนนี้น้ำราดที่สำคัญตั้งกระทะค่ะน้ำมันหอยอย่างดีและน้ำซุปค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหนึ่งซอสปรุงรสแป้งมันผสมน้ำคลุกเคล้าน้ำให้ได้ที่นะคะหลังจากนั้นมาราดบนกวางตุ้งที่เราลวกไว้แล้วเพียงแค่นี้ค่ะท่านจะได้กวางตุ้งน้ำมันหอยที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ